สวัสดีค่ะพาพี่น้องแกงเห็ดค่ะมื้อนี้ เมนูแกงเห็ด ใส่ปลาร้าลงไป ตามด้วยผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ตะไคร้ลงไป แบบบ้านๆโอ้ยหอมปลาร้าหอมปลาร้ามากค่ะหม้อเดือดบวบๆโอ้ใส่เห็ดลงไปค่ะ รวมสามเห็ดเลยอืมชึบชึบชึบอือหือส่วนประกอบเราก็มี แมงลักผักอีตู ใบหอม แล้วก็ชะอมผักขาบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง สุกแล้วเฮาก็มาใส่กันเลยค่ะเฮาสิใส่ก่อนคือ เอาต้นหอมใบหอมกับผักอีตูใส่ก่อนเนาะค่ะ ใส่ก่อน แตะแตะแตะลงไปมันก็สิใส่ผักขา ใส่ลงไป ปิดเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยอ้าวพี่น้องอือหือว้าวมาค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ